สวัสดีจ้ามาพอกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าในช่องกินกับอัง channel มื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้าอากาศร้อนๆเปรี้ยวปากอยากกินอะไรแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้าอังได้ยำหอยนางรมทรงเครื่องจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดเองตัวน้อยๆ กับยอดกระถินจ้ะพี่น้องจ้ามามาแซ่บๆน้ำอังสดเอาจ้ะ อืม ยอดกระถินอึดหลายจ้ะพี่น้องจ้าไปเล่มมา อืม หวาน อืม ครับ น้ำลายแตกคิดอยาก เมนูกับแกล้มจ้ะพี่น้องจ้ะ สดออกคำใหญ่ๆน้ำอ่างจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศช่วงนี้ร้อนร้อนคักจ้ะพี่น้องจ้ะ ร้อนหลาย อืม นุ่มๆ คักดูจ้ะพี่น้องจ้าเมนูเนี่ย จวดเมนูกับแกล้มแซ่บเฮ็ดเองแซ่บเอง หอยนางรมกินหลายบ่ได้พี่น้องจ้ามันเลี่ยน <laughs> เป็นคืออังบ่ คลิปนี้อังกะสิขอโตลานะพี่น้องจ้าฝากพี่น้องให้กำลังใจอังคือเก่าจ้ะให้กำลังใจอังด้วยการกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์จ้ะพี่น้องจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้ะพี่น้องจ้าจะไม่ได้พลาดคลิปของอังทุกคลิปทุกมือจ้ะที่อังลง ขอบคุณพี่น้องหลายๆจากคลิปนี้ขอตัวลาแล้วไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้ากับเมนูใหม่ๆเนาะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ